สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชม <laughs> สวยไหมคะ <laughs> วันนี้พามาเดิน ที่ไหนคะ วันนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มาให้ดูบรรยากาศสวยงาม คือตรงนี้ก็พอดีเรามาเดินที่ห้างนอยอูมค่ะ แล้วก็ออกมาสูดอากาศธรรมชาตินิดนึง นี่ค่ะ คุณพี่เขากำลังตั้งกล้อง เดี๋ยวเรามาเดินชมนะคะ ไปค่ะคุณพี่ พามาเดินชมบรรยากาศรอบๆ เนี่ยค่ะ ช่วงเวลาจะ 17 โมงแล้ว เดี๋ยวนะคะ ตรงนี้เด็กวัยรุ่นเยอะมาก ใกล้ๆจะ 1 ทุ่มแล้ว ตรงนี้ก็เป็นห้องบ้านเช่านะคะ ใครมาพักแถวนี้ก็คือ บรรยากาศดีเลยค่ะ แล้วก็อยู่ติดกับห้างนู่นนะคะ อยู่ตรงนู้น ที่ไปซื้อของมา ของเราก็จะอยู่ในนี้ <laughs> ได้ของมา นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นบ้านเช่านะคะ สีแดงสวยเชียวค่ะ แล้วก็ ตรงนู้นนะคะ ก็เป็นร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารแล้วตรงนี้ก็วิวสวยมาก บรรยากาศตรงนี้สวยมากเลยค่ะ ข้างล่างนี้ เดี๋ยวจะพาไปเดินดูนะคะ มันเหมือนสถานที่คุมขังสมัยก่อนเลยค่ะ แต่เราก็ยังไม่เห็นป้ายชื่อนะคะ เพราะว่าดูสิเขาทำตึกแบบมิดชิดมาก ทำไมถึงคิดว่าเป็นที่คุมขังสมัยโบราณเดี๋ยวจะพามาดูตรงนี้นะคะ มันมีทางลงนะคะ เป็นลูกกรงลงไป
มันเป็นสวนสาธารณะก็มีเสียงแว่วๆอยู่แถวๆนี้
<laughs> มันมีบันไดเนี่ยลูกกรงลงไป แต่ว่าเขาปิดประตูห้ามเข้า
เป็นอาคารบ้านเรือน
คิดว่าเขาน่าจะมีวันเปิดหรือเปล่าไม่แน่ใจ พี่เราต้องมาลงทางนี้นะ เพราะทางนู้นมันไม่มีทางลง ตรงนี้นะคะ ลานตรงนี้มีเด็กๆวัยรุ่นมานั่งเยอะมาก นี่นะคะ
สุมหัวมันที่สุมหัวตรงนี้นะ เดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวนะ คนนี้คนนี้คนนี้สวัสดีค่ะ
เนี่ยค่ะ มีประตูมีลูกกรง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีไกลๆ
ต่างคนต่างก็ทำคลิปเด้อ
นะคะแล้วก็ ที่ลงมาจากตรงนู้น
นู่นข้างห้างเรามาจากตรงนู้นเมื่อกี้นี่เรามาจากตรงนี้
แล้วตรงนี้ก็เป็นลาน
แล้วก็มาก็ตรงนี้
เหมือน
มันเป็น
คุณพี่เขาบอกว่า
คล้ายๆก็ลานสวนสาธารณะอะนะ โอ้วันนี้หมวกใหม่นะจ๊ะ
อเนกประสงค์แต่ข้างล่างมันเหมือนเป็นที่คุมขังอะพี่ เพราะว่าบันได
ใส่หมวกนะคะใส่หมวกใหม่นะคะ
เดี๋ยวนะคะตรงนี้เด็กวัยรุ่น
ซื้อหมวกบางคนก็ซื้อหมวกค่ะ
มากันกลุ่มใหญ่มาก เมื่อกี้ก็มีเจ้าหน้าที่
นี่ มีตำรวจมีตำรวจ
เจ้าหน้าที่อะ
ตำรวจนั่นแหละ
<laughs>
ต้องเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่
เนี่ยนะคะ แต่ว่าบรรยากาศดี
เจ้าหน้าที่ศุลกากรหรือเจ้าหน้าที่ทะเบียนราษฎร์หรือ
นี่ก็เป็น วนนุ่งโอ้ยเห็นเมืองยอดเมืองอูมนั่นพี่
นี่เขานี่เขาก็ปลูกเขาเป็นสวนเป็นที่สาธารณะอันนั้นที่พักผ่อนหย่อนใจ
นะ
แล้วก็เป็นที่จุ่มหัวสุมหัวของ
ไปค่ะไป แต่พี่เราเดินตรงนี้นี่เราทำคลิปได้นะเนี่ยนั่ง
เยาวชนของ
แต่ว่าถ้าเราเดินออกไปนู้นเราจะไปทางนู้นนะ
นี่
เพื่อที่จะไปตรงนู้น
อันนี้ก็จะเปลี่ยนสีใบไม้จะเปลี่ยนสีนี่เตรียมแล้วนี่ไปไหน
ไปไหมไป เนี่ยไปตรงนู้นไงตรงนู้นมันเป็นที่สวนสาธารณะ
ไปเดิน เดินลงไป นี่อ่ะถือให้พี่หน่อย
ตรงนี้ก็จะเป็นวนนุ่งเป็นห้องพักเก่าอ่ะ
อ่ะ อ่ะ ถือมาให้พี่นะพี่อยู่นี่พี่
อ๋อ อ่ะเขาจะเข้ากล้องเนี่ยค่ะ
ฉันอยู่นี่เด้อฉันเขากล้อง
โหกล้อง
เขาไม่ใช่ข้าวกล้องนะเขากล้อง
โหกล้องพี่ชัดมากเลยหนูสงสัยลืมปรับอะไรแน่เลยพี่ถือเลย
เด้อมาเที่ยวอ่ะโอเค โอเค <laughs> เออจ้า
ของหนูมัวมากเลยอ่ะ